นายปิยบุตรแสงกนกกุลผู้ช่วยหาเสียงพรรคก้าวไกลพร้อมด้วยนายกฤษดานุจจรัตน์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนเดินทางมายังสำนักงานอัยการสูงสุดถนนรัชดาภิเษกภายหลังพนักงานสอบสวนสน.ดุสิตนัดส่งสำนวนฟ้องดำเนินคดีมาตรา 112 ในความผิดฐานประทุษร้ายหมิ่นสถาบันที่นายเทพมนตรี ลิมปพยอมร้องดำเนินคดีไว้เมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายน 2564 นายปิยบุตรกล่าวว่าไม่รู้ว่าเป็นความบังเอิญหรือไม่ที่มีการนำตัวมาส่งฟ้องอัยการในวันนี้ซึ่งตรงกับวันปราศรัยใหญ่ของพรรคก้าวไกล โดยก่อนหน้านี้เคยแจ้งพนักงานสอบสวนไปแล้วว่าอยู่ในช่วงการหาเสียงการเลือกตั้งจึงขอให้ดำเนินการต่างๆหลังจากเลือกตั้งแล้วเสร็จซึ่งวันนี้ก็ทำให้เสียเวลาเสียโอกาสในการหาเสียงในช่วงเช้ารวมถึงการเตรียมตัวปราศรัยใหญ่ในช่วงเย็นแต่ไม่เป็นไรในเมื่อพนักงานสอบสวนยืนยันที่จะส่งฟ้องอัยการวันนี้ตนเองก็ยินดีมาทำตามหน้าที่
ก็ มันบังเอิญยังไงก็ไม่รู้นะครับ ผมก็ไม่ทราบว่า ดุลพินิจการพิจารณาของพนักงานสอบสวนเป็นอย่างไรนะครับเราก็ พยายามชี้แจงไปแล้วว่าช่วงนี้มันอยู่ในช่วงการรณรงค์เลือกตั้งหาเสียง จะเป็นไปได้ไหมที่หลังเลือกตั้งนะครับ ก็ค่อยมาว่ากันนะครับ มันก็แค่อีกไม่กี่วันเท่านั้นเองนะครับ อย่างวันนี้เนี่ยทำให้ผมก็ต้องเสียเวลาในการไปหาเสียงในช่วงเช้านะครับ แล้วก็เสียเวลาในการเตรียมตัวนะครับสำหรับการจัดงานปราศรัยปิดในช่วงเย็นวันนี้นะครับ ก็ไม่เป็นไรครับในเมื่อ พนักงานสอบสวนยืนยันว่าจะส่งตัวอัยการในวันนี้เราก็มาทำตามหน้าที่นะครับ
สำหรับคดีดังกล่าวพนักงานสอบสวนได้เชิญผู้เชี่ยวชาญเข้ามาวิเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องความผิดตามมาตรา 112 โดยนายปิยบุตรกล่าวถึงกรณีดังกล่าวว่าตนได้ขอให้พนักงานสอบสวนช่วยเปิดรายชื่อของผู้เชี่ยวชาญเพราะอาจจะเป็นคู่ขัดแย้งของตนซึ่งหากเป็นเช่นนั้นเกรงว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรม แต่ปัญหาคือพนักงานสอบสวนไม่ยอมเปิดเผยรายชื่อโดยนายปิยบุตรได้ให้สัมภาษณ์ภายหลังเข้าพบพนักงานอัยการด้วยว่าสำหรับข้อความที่โพสต์ลงทวิตเตอร์ไปนั้นยืนยันว่าไม่เข้าข่ายความผิดมาตรา 112 อย่างแน่นอนหากผิดคงไม่ต้องมีอาจารย์สอนกฎหมายกันแล้วและขอฝากถึงพนักงานสอบสวนด้วยว่าควรใช้ดุลยพินิจในการพิจารณาไม่ใช่ว่าใครฟ้องดำเนินคดีมาตรา 112 ก็จะต้องส่งฟ้องอัยการทุกคดีควรจะพิจารณาว่าเข้าข่ายหรือไม่เพราะจากสถิติยืนยันชัดเจนว่าคดีมาตรา 112 นั้นพนักงานสอบสวนมักจะส่งมายังอัยการแทบจะ 100%
พนักงานสอบสวนควรใช้ดุลพินิจบ้างนะครับ อย่างน้อยๆเนี่ย มันไม่มีความจำเป็นที่จะต้องส่งสำนวนมาให้อัยการ 100% ในคดี 112 เช่นเดียวกันมาถึงชั้นขั้นตอนของพนักงานอัยการผมก็อยากเรียกร้องความเป็นธรรมตรงนี้ครับว่า ไม่มีความจำเป็นเหมือนกันนะครับถ้าพนักงานอัยการพิจารณาดูแล้วเนี่ยมันไม่เข้า112ก็ต้องสั่งไม่ฟ้องครับอย่าไปกังวลว่ามันเป็นคดี112แล้วต้องสั่งฟ้องทุกคดีนะครับตอนนี้สถิติเนี่ยเท่าที่สำรวจกันมาเนี่ยในชั้นพนักงานสอบสวนและในชั้นอัยการเนี่ยก็สั่งฟ้อง112ไปที่ศาลหมดเลยครับ
100%
100% ทีนี้ถ้าเป็นอย่างนี้มันก็คือแสดงให้เห็นถึงตัวปัญหาของมาตรา112แล้ว
อย่างไรก็ตาม ทนายกฤษดางเปิดเผยว่า ในวันนี้อัยการได้รับสำนวนของพนักงานสอบสวนไว้ทั้งหมดแล้ว แต่ขอเวลาพิจารณา ซึ่งจะนัดเข้ามาพบอีกครั้งในวันที่ 24 พฤษภาคม 2566 ในเวลา 10 นาฬิกา ว่าจะมีคำสั่งฟ้องหรือไม่ฟ้องต่อไป